ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะสำหรับคลิปบางอย่างนี้เนาะค่ะถ้าอีพอเฉลิมพลยังบ่มาเนาะค่ะก็เลยจบคลิปไปก่อนเนาะค่ะค่ะคลิปนี้พ่อแท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะวันนี้แอดกสิทาพ่อเฉลิมพลมาละค่ำก่อนเนาะค่ะพี่น้องอีพ่อหำเนาะค่ะเนาะค่ะซึ่งทางทีมงานเพิ่นก็ในห่างไงเพิ่นก็กำลังถ่าอีพ่อเฉลิมพลมาละค่ำอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
พาไปหาเงิน
ค่ะก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อค่ะกดติดตามนะคะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ
มื้อนั้นเฮีย หาแม่เฒ่าเนาะโทรไปซัก มาเด้อ โอ้ยไปติดงานกาฬสินธุ์นั่นแหละกูเสียดายเด้อว่าได้ทิป
สองสามหก หมู่สี่ลูก
พอท่านขึ้นได้ทิปเกือบสองหมื่นแล้ว
หมู่สิบสี่ สองสามหก
ค่าตัวสามหมื่นค่าตัวสามหมื่นห้าได้ทิปสามหมื่นกว่าเนาะ
จานดาวมื้อนั้นมา
จันดาวมันดาวลูกส่งทิปเลย
นี่แหละผู้ประการะคุณน้ำวงวันไส้นี่คือจ้าง <laughs> จ้างมีงานมีการกันจ้างไอ้ทีมร้ายก็ค่าตัวอีก
จ้างหมูมีมาจำมาแล้วจ่ายหมด
บอกปุ๊บโอนให้ปั๊บละ ของอื่นเล่นแล้วต้องมาลุ้นว่าสิเจ้าภาพสิมาจ่ายมา
จากไรสิมาบ่มาก็สร้างจ่ายไปหมดเลยเด้
สั่นค่ะเนี่ยค่ะเขาสวัสดีค่ะค่ะค่ะพี่พรชัยวสันเด้อค่ะเด้อค่ะ
พี่พรชัยคนเอ่อเตี้ยฮักเตี้ยแพงไอ้ตัก
อ๋ออันนี้เป็นเซียวฮักเซียวแพงพ่อพรศักดิ์ส่องแสงนะคะ
เป็น น้องใต้อาจารย์อัน อันที่เขียนมีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายนะ
ไก่ไก่ซ้อนมาเฮ้อค่ะ
บอกอ่า
ใครก็เฮ้อพ่อ
อ่าอาจารย์ อย่างที่เขียนเพลงให้ซักกันละ
อืม เอาพ่อจืดบ่มาบ่พ่อ
มา
มันบ่ค่ะ
บ่อยู่ดอกอีดีจักสิฮอดยามใดซั่นน่ะ
อ่า
อาจารย์นิด
อาจารย์นั่นก็ซื้อเพิ่น
อาจารย์นิด
อาจารย์นิดเนาะค่ะเนาะ
เออ
ห้องแต่พ่อจืด
อันนั้นคือนักแต่งบนดอก
อ่า
เลี้ยงจันทร์เขาบ่กลับบ้านเที่ยงเขา
เขามานี่
อ๋อ นี่รถเฉลิมพลติ อันนี้รถเฉลิมพลเอ้าคือรถป้ายน้องบัว
น้องบัวบ่
แม่นแม่นเหรอ
ไทยยังดี
น้องบัวบ่แม่น
นะ
ไทยยังดี
เจ้าคณะค่ะเจ้าคณะก็กำลังเดินทางมาเด้อค่ะพี่น้อง
เราสิสึกเฮามานอนพี่เนาะว่าซั่น ผู้หนึงลอยสึกก่อนผู้หนึงบ่ทันได้สึกอยู่ อันนี้เขาไปเบิ่งกัน ก็เลยบ่ให้เอาบ่ต้องบวชดอกซั่นดอก อาจารย์ก็สิ ได้เคลื่อนจบไปเพราะว่าบักอัดสิบวชบ่ต้องบวชดอกซั่นดอกบ่แขกบ่หยังกูสิจูงเอาดอกซั่นดอก จูงเลย
สาธุสาธุ อืม ใส่ ใส่แพร่ไม้ไทยอะ โอ้พี่พี่พี่เห็นแล้วผู้กลาง โอ้ เอาเอา ค่ะเอาพระเอกดังพระเอกดังหวัดดีค่ะพรพารวยค่ะบางอย่างเขาแต่ทายไม่หน่อยไปไม่นกหน่อยไปไหมคะ
ครับ อ๋อแล้วเข้าไปแล้วบ่
แล้วเมื่อแล้วค่ะแล้วไปแล้วเมื่อเอาเมื่อแล้วค่ะ
อ๋อหรือเมื่อเหรอ อ๋อครับ
อันนี้พระเอก
ครับครับ
หมอลำรูปหล่อเด้อค่ะเด้
ครับโอ้
อเป็น ค่ะเล่นชีโกงนี่มากหลายเด้อค่ะค่ะหน่อย
ครับผม โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ปิดปากก็บ่ค่อยเห็นหน้ากันปานใด
ค่ะค่ะค่ะจำได้อยังเก้าละ
พยายามเอาว่าสิเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่ยังเนาะค่ะนี่ค่ะ
แม่แดงดาราอินดี้ลูกอีสานจ้ะ
อันคุณแม่แดง ค่ะ
โอ้ค่ะ คุณแม่แดงเนาะค่ะ
ศิลปินมรดกอีสานครับ
จ้า
โอ้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเด้อคุณแม่เด้อค่ะ
ค่ะ
อันนี้ช่อง YouTube พรพารวยค่ะแม่ค่ะ
โอ้บอกจ้า
ค่ะค่ะ ช่อง YouTube ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ โอ้ยมีบุญหลายค่ะ ได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะค่ะ คุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
สิมาท่วงสิทธิ์เพิ่น
โอ้ค่ะ
บอกว่าสิพาแม่เฮ็ด เอ็ม วี เดือนตุลา
โอ้
ไปก่อนหนีจากแม่
ตีหนีจากแม่ก็
เอาไงแล้วเราถิ่มเราป้าไป
ทิม
เออค่ะ
สิมาท่วงสิทธิ์บ่แม่
ค่ะ ค่ะ นี่อ้อสาธิตทองจันทร์ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ โอ้ยค่ะมากหลายเพลงกุหลาบแดง ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ค่ะอันนี้ก็ทีมงานนักร้องนักแสดงเนาะค่ะ อาจารย์สาธิตทองจันทร์ก็มารวมไว้อาลัยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะก็ ถ่ายเอาแต่ในห้างเฮานี่แหละได้ค่ะ ค่อยบ่ผิดลิขสิทธิ์เนาะค่ะในห้างเนาะ <laughs> ค่ะได้มาลัดถ่ายเอาข้างนอกเด้อค่ะเด้อเพราะว่าทางในเนาะค่ะอมรินทร์ทีวีเขาเจ้าจองแล้วค่ะ พี่น้องค่ะเขาเจ้า บ่ให้ถ่ายเนาะค่ะ พี่น้องเฮาก็เลยได้มาถ่ายทางนอกเนาะค่ะมาซุ่มเอาอยู่ทางนอกพี่เด้อค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ มื้อนี้พัดจากแนวทางมาไว้อาลัยให้คุณพ่อพรศักดิ์ส่องแสงเนาะค่ะ ค่ะคุณพ่อเพิ่นก็มาไว้อะไรนะคะเด้อ คือปล่อยไฟวะ แม่นบ่ ฮะแม่นบ่ค่ะ โอ้ บ้านแม่น
หลายสั่นได้นี่ว่าสั่น
ค่ะพ่อแม่พี่น้องอาจารย์สาธิตทองจันทร์รวมอาจารย์ดังนะคะเด้อนี่ค่ะรวมอาจารย์ดัง
เดี๋ยวธรรมตะมาแล้วโทรมา ป้องกันเลยนี้ได้ละ
ค่ะ
ทีมงานผู้สื่อข่าวสารสารคาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะบ้าวสารคามบ่ค่ะ
สารคามเด้อ
ค่ะอันนี้คุณแม่
อันนี้เทียนมัทุรส
โอ้ค่ะ
ครับผม
โอ้ยสวัสดีครับ
ค่ะ
จ้าตาดังตาเดิม
โอเค
ค่ะค่ะ
ครับผม
เทียนมัทุรสอันนี้นักร้องคู่ขวัญกับพ่อพรศักดิ์บ่ค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
แม่น่ะ
ค่ะ
เดียวกันเดียวกันเบิดน่ะ
ค่ะ
ทีมงานเดียวกัน
ค่ะค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะค่ะ
ไถนาทุกวันครับ
ค่ะอันนี้
เอาไทยจะเข้าไทยมึงนี่จะเข้านะเอาไทยได้ไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ว่าน
นี่ละไทย
ใช่ละใช่
นี่ว่า
ไทยพอนะ
ไปถากไปถากไอ้
ค่ะ ค่ะอันนี้มักหลายแต่เป็นสาวซ้ำหน่อยน้ำแล้วน้ำอีกด้วยค่ะนี่ค่ะแต่เป็นสาวซ้ำหน่อย
เอาน้อยน้อยน้อย
ผมไปปลูกต้นไม้นะปลูกต้นไม้
<laughs>
เนี่ยนะมากกันไปไปถากหญ้าออก
ขึ้นยังครับข่าวเลี้ยงงัวอะไรสมมติ
บ่บ่บ่เลี้ยงตั้งแต่โดนแล้ว
จากแล้วเขาได้ยินข่าวว่าตัวเลี้ยงงัวบอกหลังเอาไปหาอยู่เข้าอยู่สารคามเนี่ย
บ่เลี้ยงแต่โดน เดี๋ยวนี้มันมีพ่อโต
มันเป็นยังไง
ขายไปซื้อรถไถแล้ว
คิดถึงเวทีไทยเปล่า
ถึงไงเนาะ
เดี๋ยวเปิดก็จะเอาไปเปิดเลย
เรื่อย ถึง
อ๋อจริงๆเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวไปเปิด
ค่ะแม่นพินิจสาธิตทองจันทร์ค่ะ
สวัสดีครับผม เนี่ยให้กาฬสินธุ์เหมือนกันตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
วิลล่าคาเฟ่
มันก็อยู่ย่างตลาด
ค่ะแต่ก่อนแต่สมัยเป็นสาวนี่ได้จับมืออยู่หน้าเวทีดีใจแห้ง
ยังตลาด
เอาแค่เป็นสาวอยู่บ่
เลยนี่ค่ะโอ้ยเคยแล้วเนาะ
ปรากฏใจคิดฮอด
รู้จักอยู่เนาะ
เดี๋ยวนะครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะแต่สมัยเป็นสาวได้เอาดอกไม้ไปให้อยู่ค่ะดอกกุหลาบค่ะแต่แถวเล่นแถวโพนพิสัยพุ่นนะคะ
ตอนนี้อยู่สารคาม
ครับ
ค่ะบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ทางโพนพิสัยค่ะอาจารย์ค่ะ
ติดตามช่องอยู่บางที
อยู่ดีอยู่อยู่ดี
อืม
อาจารย์กับ
มันมันหมดแบต
อยู่ให้อยู่หน้า
ซ่องเจ้าของซ่องเจ้าของบ่บ่ใครเฮ็ดเพราะว่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เล่น
เป็นคนเฮ็ดบ่ใครเก่งนะเฮ็ดบ่เป็น
ค่ะ ค่ะอันนี้พรพารวยเด้อค่ะอาจารย์เด้อค่ะพรพารวยแนวทางหวยกับปู่นาคค่ะค่ะ
คนพารวย
เบรก
ผมเกษียณใช่บ้านอยู่ย่างตลาดพุ่นแหล้วครับอยู่กาฬสินธุ์
ก็อันพ่อแอ้พ่อแอ้พ่อแอ้นักดนตรีของ
นี่ว่า
ยังเหมือนนะ
อีพ่อพรศักดิ์นะคะ
ยังกับอะไรอยู่ใกล้กันกับอาจารย์ย่าตัวท่านน่ะ
ว่าครับ
ไอ้สักเรา
อยู่เกี่ยวของอยู่ครับน้ำที่ท่วมแล้ว
หกสิบสองปี
แม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
อันนี้อยู่สารคาม
หกสิบสองหรือหกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบสอง
สิบแปดน้ำชี่กันแหละครับ
หกสิบสองบ่ค่ะ
ผมเห็นใบเกิดเราเนาะ
บ่อ๋อ
ย่างตลาด
ตอนนี้เราเกิดรุ่นนี้มีสองปี
อ๋อค่ะ
วันนี้วันนี้ซื้อเลข
เน็ต
ทั้งบนทั้งล่างตัวละพันอยู่นี่
<laughs>
มันไปออกเจ็ดสองนี่วะ
บ่
นี่
ค่ะ
ซื้อหกหนึ่งว่านี่
ถึงสามร้อย
ค่ะ
บ่ได้ซ้ำ
พ่อพ่อแอ้พ่อแอ้พ่อพ่อแอ้ที่เป็นนักดนตรีเพิ่นปล่อยเจ็ดสอง
เออ เอาเบอร์มาหน่อย
อายุ
<laughs>
สอง
อืม ค่ะอ๋อ
พศศูนย์สอง
ค่ะ
หกสิบสอง
เออศูนย์ศูนย์ยังไง ไอ้ศูนย์
ศูนย์แปด หก
แปดหก
แปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด
ห้าสองสามแปด
ศิลปินมาจากกาฬสินธุ์นะครับคงจำก็ได้ครับปาก
โอเคเดี๋ยวเพื่อนเด้อ
กาฬสินธุ์บ้านเก่าหนีความเศร้าทรมาน
ปวดใจคิดถึง โอ้แหละครับปากปวดใจคิดฮอดใจคิดถึง
บัดชาญไปอยู่น้ำเฮาอยู่นี่
เป็นเด็กกาฬสินธุ์เหมือนกันครับ
ชาญเมืองอุดร
การโทษเด้อครับแบมือ แบมือก็มาป้องกันเด้อครับบ่แม่น
ตามตาม
อ่าป้องกันเอาน้ำเลยค่ะค่ะแมนแมนแมนดีค่ะดี
รังเกียจกันเด้อป้องกันครับป้องกัน
โอเคเดี๋ยวเฮาได้เพื่อนเด้อ
ดีค่ะ
ป้องกันเด้อครับบ่ได้รังเกียจ
อ่าจะค่ะค่ะ
สารคาม
กันโทษนะครับ
แมนแมนนะ
อีสานคอนเสิร์ต
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวสายคำ
ค่ะ
แมน เฮาเฮ็ดร้านอาหารอีกร้านละเป็นอุบลไหม
เนี่ย
อันนี้ท่านอาจารย์
ว่างไปหาเฮา
พวกวิทย์ไปนี่เอิ้นเลยเด้อ
สาธิตทองจันทร์นะครับ
ค่ะ
เออไปแล้วเฮาสิเฮาจัดคอนเสิร์ต
หรือว่าพี่นิดคนเดิม
ค่ะพี่นิดคนเดิมนี่แหละค่ะพี่นิดคนเดิมค่ะ
ให้อยู่หั่น เฮ็ดวัดป่าวังน้ำเย็นน่ะ
ค่ะแม่นหลายปีเพิ่นก็ยังรอคือเขาเนาะค่ะเพิ่นก็รูปรอคือเก่าเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะ
โอเคเพื่อน ไปข้างในเพื่อน โอ้เน็ตหมด
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
คืออำเภอเลย
มันมีปัญญาเฮ็ดปานนั้นดอกมีโศกมีสุข
อำเภอเดียว
เพิ่นว่าไปวัดป่าไหมค่ะเพิ่นว่า บ่อันนี้บ่ค่ะ
ยืนครับเลยนี่หนึ่งสองสาม
อ่า อันนี้ของ
มาจากนครปฐม
ค่ะ พี่นิดคนเดิมนะคะ เด้อขวัญใจแฟนเพลงเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์สาธิตทองจันทร์ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
วัดโดยที่ขี่รถ ไอติมคันนี้ไปค่ะ ป้ายทะเบียนเจ็ดหก
กินไอติมกัน
ห้าศูนย์
อ่า
เจ็ดหกห้าศูนย์ไปแล้วปูนาไปแล้วพี่น้องเจ็ดหกห้า
เจ็ดหก เจ็ดหกห้าศูนย์นะครับ ครับเอาเลยหัวหน้า
โอ้โหเล็กทางมาเลย
ครับมาใช่ไหมครับ
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็สิไป
ผมนี่ละเอา
ร่วมงานไว้อาลัยหรือว่าทรง
มาไอ้หนุ่มน้องหันไม่ได้มามาใต้บันดุงมาใต้พร
สการเนาะค่ะพ่อ พรศักดิ์ส่องแสงเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
เออ
กสิทายซ้ำนี่แหละค่ะ พี่น้องเพราะว่าเขาไปทายในงานบ่ได้เนาะค่ะ
พาพร
เขาเจ้าสงวนลิขสิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
พารวย เอาพารวยนี่บ่แม่นอยู่ ช่องทีวีอยู่ไอ้
<laughs>
ยูทูบครับ ยูทูบอ่ะ
YouTube ค่ะ YouTube
พารวยมันมีอยู่เมืองเลยอันหนึ่งบ่แม่นเด้
พารวยหลายครับ
มา หลายหลายสายสายแนวทางค่ะ
โอ้
ค่ะพี่น้องคะกคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวสิเข้าไปในวัดเราสิเป็นเขตเขาเจ้าบ่ให้ทายแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดี มีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะลำลำรวยๆค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ